สวัสดีครับทุกคน ผมฟิล์มจาก Fusion Solution จำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า Azure Data Studio และโชว์ฟีเจอร์เด่นอย่างการเปรียบเทียบฐานข้อมูลนะครับ หรือ Database Compare นะครับ ให้ทุกคนดู Azure Data Studio เป็นเครื่องมือที่ฟรี และใช้งานง่ายสำหรับนักพัฒนาที่ต้องดูแล SQL Server Azure SQL รวมถึงฐานข้อมูลอื่น ๆ ข้อดีของมันคือมีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานสะดวกและมี extension เสริมเยอะมากนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ SQL Server Schema Compare ครับ เราสามารถดาวน์โหลด Azure Data Studio ผ่านเว็บไซต์ของ Microsoft ได้เลยนะครับ โดยเมื่อเข้าเว็บไซต์แล้วเราสามารถคลิกดาวน์โหลด now ตรงนี้นะครับ และก็คลิกที่ Install Azure Data Studio นะครับ เลือกระบบปฏิบัติการ ซึ่งในที่นี้ของผมจะเป็น Mac OS นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อกดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีไฟล์ตัว install นะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ Data Studio นะครับผม สมมุติว่าเรามีฐานข้อมูลอยู่ 2 ชุดนะครับ อาจจะเป็น Production กับ Staging ปกติถ้าต้องเทียบ schema ว่าต่างกันตรงไหน อาจจะต้องรันสคริปต์เองหรือใช้ tools อื่น ๆ ที่ต้องซื้อ license นะครับแต่ Azure Data Studio มี extension ที่ให้ใช้ฟรี แค่ติดตั้งเสริมเข้าไป เดี๋ยวผมจะสาธิตขั้นตอนให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องติดตั้งตัว extension ที่ชื่อว่า SQL Server Schema Compare นะครับ ซึ่งผมได้ install ไปเรียบร้อยนะครับ คือตัวนี้เราสามารถที่เอาชื่อตัวนี้มา search ในช่องนี้นะครับ เพื่อทำการค้นหาและ install นะครับ เมื่อ install เสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นนี้ครับ ก็คือว่ามันจะมีdrop down ที่โชว์คำว่า schema compare นะครับ ให้เราโอเค ทีนี้เราก็เลือกฐานข้อมูลนะครับ source และ target ที่ต้องการจะเปรียบเทียบนะครับ ในที่นี้ผมจะเปรียบเทียบตัว database ตัว dev staging นะครับ source เราเลือกเป็นตัว dev นะครับ และตัว target เราจะเลือกเป็น staging นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคแล้วเราก็คลิกคำว่า compare นะครับ เพื่อที่จะ compare database ทั้ง 2 ก้อนนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ระบบจะแสดงรายการ object ที่แตกต่าง เช่น ตาราง view หรือ store procedure นะครับ โอเคครับ เมื่อระบบทำการ compare database เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงตารางเปรียบเทียบว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่แตกต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่นตัว STG มี table ticket นะครับ แต่ว่าตัวฝั่งตัว dev เนี่ยไม่มีนะครับ ก็จะโชว์ให้ดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ พร้อมกับแนะนำสคริปต์ที่จะเอาไปใช้นะครับผมเพื่อไป create database บนฝั่ง dev นะครับ ข้อดีของวิธีนี้คือรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดเอง ลดความผิดพลาดและทุกอย่างทำผ่านหน้าจอเดียว นอกจากจะใช้กับ SQL Server แล้วยังใช้กับ Azure SQL Database ได้ด้วยนะครับ เหมาะกับทีม DevOps หรือใครที่ต้องดูแลหลาย environment นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจอยากลองใช้ ผมแนะนำให้ดาวน์โหลด Azure Data Studio ได้ฟรีจากเว็บไซต์ของ Microsoft ได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ขอบคุณครับผม